สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ ผมมาล้างแอร์นะครับล้างแอร์รถ Mazda สองนะครับปี สองพันสิบ อาการของมันก็คือพัดลมเนี่ยลมที่ออกมาเนี่ย มันไม่ค่อยจะแรงเลยแล้วมันก็ไม่ค่อยเย็นเลยสู้อากาศร้อนไม่ไหวก็เลยต้องมาล้าง นะครับวันนี้ ผมมี นี่ตัวนี้ นี่คือฝานะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ข้างใต้นี่ครับ ข้างๆกับเบรกเอ๊ะ นะครับถอดมันออกมานะครับข้างในมันจะเป็นรูงั้น นะครับ ไอ้รูอย่างนั้นเนี่ย มันเอาไว้ใส่ไอ้นี่ครับฟิลเตอร์ นะ ฟิลเตอร์ตัวนี้เอาไว้ใส่เพื่อช่วยกรองอากาศนะครับวันนี้อุปกรณ์ที่เรามีก็คือ นี่ เครื่องฉีดน้ำนะครับขนาดพกพา มีแบตในตัวซื้อมาจาก Lazada ประมาณสามร้อยกว่าบาท นะ เสร็จแล้วก็ มีนี่ น้ำยาชื่อ Super Cleaner นะครับ ขั้นแรกเลยก็คือ เรา ฉีดน้ำเข้าไปข้างในก่อนนะครับเพื่อให้มัน มีความชุ่มชื้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้อีกเครื่องนี้ เนี่ยเครื่องนี้ ดูดน้ำจากไอ้ ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยเข้าไปฉีดข้างในอีกทีหนึ่งนะครับให้ให้มันมีความสะอาดมากขึ้น นะแล้วเราก็ ค่อยฉีดน้ำล้างอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวในขั้นตอนระหว่างทำเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆ เอาวิดีโอมาตัดต่อแล้วก็เรียงกันให้ดูแล้วกันนะครับ เอาละครับก็นี่ครับเปิดฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาสายยางของมันจุ่มเข้าไป แล้วก็นี่เอามาฉีดนะครับ ฉีดมันก็จะ เออไม่เป็นไรครับฉีดแล้วมันก็จะมีน้ำไหลออกมาตรงนี้ นะน้ำพวกนี้ก็คือเป็นน้ำยาทั้งนั้น นะครับเราก็ฉีดให้ ให้พอให้มันรู้ว่าเออเนี่ยมันทั่วแล้วนะเดี๋ยวมันจะกัดออกมาเองครับไอ้พวกไอ้คราบทั้งหลายที่มันอยู่ข้างในอะนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่นะครับน้ำยาทำความสะอาดเริ่มออกฤทธิ์แล้วจะเริ่มฟูมขึ้นมา เดี๋ยวฟองจะเต็มไปหมดเลยครับ น้ำตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันเป็นสีน้ำสีฟ้าข้นๆนะครับ ถ้าใครเคยเห็นน้ำยาตัวนี้นะน้ำยาตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นสีฟ้าฟ้าแบบฟ้าเลยอะนะครับฉะนั้นที่ออกมานี่คือ คราบสกปรกตรงนั้นแหละครับ อันนี้ผมฉีดกระจังระบายความร้อนข้างหน้าด้วยนะครับ นี่ นี่คือข้างในมัน นะครับ น้ำยามันจะทำทำอย่างนี้แหละครับ ทำให้ออกมาเป็นคราบทั้งหมดเลยนะครับ ให้ดูฝั่งนี้ด้วย เห็นไหมครับ น้ำยามันจะทำความสะอาดแบบนี้แหละ เอาละครับ ผ่านรอบแรกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปสำรวจดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะ เปิดแฟลชกัน โอเค คราวนี้เปิดแฟลชละ เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
บรรยายบทไปเที่ยว
อืม ว้า จะไปกดโดน
ซักชุดน้ำมนต์เหรอ ทำไมไม่ให้น้ำมนต์ซัก ทำไมไม่ให้น้ำมนต์ซักเอง น้ำมนต์ซักคอเลยหาวเลยลูก เหรอ ก็ต้องฝึก ใช่น้ำมนต์ไม่ยอมทำคอให้ไม่เปียกเลย โอเค